สำหรับคนที่กำลังเสียใจอยู่ อยากให้แกลองตั้งสติและตั้งใจฟังคำถามเหล่านี้ดีๆ และคิดตาม ที่แกเสียใจอยู่ไอ้ที่แกคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มัน work ถ้ามัน work จริงๆทำไมมันถึงเลิกกันล่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขารักแกอยู่ เขารัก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 ไหนอะการกระทำแล้วทำไมถึงเลิกกันอะเขาบอกรักแกขนาดเนี้ยทำไมถึงเลิกกันอะทำไมไม่มีสถานะ ทำไมในวันที่แย่ที่สุดในชีวิตแกอะ ทำไมเขาไม่ได้อยู่เคียงข้างแกกลับกลายเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนด้วยซ้ำที่อยู่เคียงข้างแกในวันที่แย่ที่สุดในชีวิตทำไมไม่ใช่คนที่เรารักทำไมไม่ใช่เขาอะแล้วเขาได้ทำอะไรบ้างไหมนอกจากการที่กดไลค์กดใจ story หรือแค่คอมเมนต์หรืออะไรแบบเนี้ยหรือแค่แชทที่ใช้แค่แรงนิดหน่อยอะคุยแต่เขาได้พยายามง้อแกไหมเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมเขาได้มาหาแกหรือเปล่านอกจากคำพูดมีอะไรเป็นรูปธรรมบ้างไหมแล้วดอกไม้วันเกิดอะอยู่ไหนอะดอกไม้วันวาเลนไทน์อยู่ไหนอะตรงไหนอะ แล้วไอ้ผู้ชายที่แกเสียใจอะเขารวยไหมอะเขาประสบความสำเร็จในชีวิตไหมเขาหล่อไหมวะแต่เขาเป็นคนที่แบบรักษาสัญญาเขาบอกว่าเขาจะมีครอบครัวกับเราจะมีลูกกับเรานู่นนี่นั่นแล้วไหนอะไอ้คำพูดพวกนั้นนะกลายเป็นลมไปแล้วหรอและทำไมเขาถึงไม่พยายามรักษาแกไว้เลยอะ และคำถามอย่างต่อมาแล้วตัวแกเองอะไม่สามารถหาผู้ชายที่ดีกว่านี้ได้แล้วจริงๆใช่ไหมความสามารถของการในการหาผู้ชายของแกเนี่ยนี่คือสุดๆแล้วใช่ไหมนี่คือผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกชีวิตนี้ฉันไม่สามารถหาผู้ชายคนนี้ได้ดีกว่านี้ได้แน่นอนนี่แหละดีที่สุดแล้วใช่ปะนี่คือผู้ชายที่ดีที่สุดใน3โลกแล้วใช่ปะและความรักในฝันของแกอะหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ปะ